นะครับ ตอนนี้ผมก็กินหมดแล้วนะครับ ผมก็จะให้น้องผมนะครับ ยกดัมเบลนะ ยกสองข้างนะครับ ถ้ายกข้างเดียวก็จะหนักเกินไปนะ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ต้องไปปั่นจักรยานก่อนการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะ
ช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscriber ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง The Poom นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับจะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดคูณ2นะครับนะครับ ผมจะมาแข่งกินกับน้องนะครับแต่ว่าผมจะกินมาม่าเผ็ดคูณ2นะก็คืออันนี้นะครับ ผมนะครับจะกินมาม่าเผ็ดคูณ2นะ แต่ว่าผมจะให้น้องผมกินมาม่าเผ็ดอันนี้นะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมาม่าเผ็ดอะไร มันไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่นะนี้นะครับ ก็ผมจะกินมาม่าเผ็ดคูณ2นะ ก็ดูขนาดห่อนะ ดูขนาด การแข่งกินครั้งนี้นะครับ ก็ถ้าใครแพ้นะ ก็จะมีบทลงโทษด้วยนะ โอเค ก็ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลวกเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือมาม่าเผ็ดธรรมดานะครับ ของน้องผมนะ ก็ปริมาณก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นของผมนะครับ ปริมาณก็ค่อนข้างเยอะต่างกันมากเลยนะ ก็ของผมเป็นมาม่าเผ็ดคูณ2นะครับ โอเค ก็ การแข่งขันนะครับ ก็มีกติกาด้วยนะ ก็ถ้าใคร กินเสร็จก่อนนะครับ ถ้าใครชนะก็จะได้กินน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าใครแพ้นะครับ โดนคนชนะนะครับลงโทษอะไรก็ได้นะครับ ก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับ one two three เริ่มเลย ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ของผมใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ตอนนี้ร้อนมากเลยนะ ยอมแพ้ไหม น้องของผมก็ยอมแพ้ไปแล้วนะ ก็ผมจะกินให้หมดเลยนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็กินหมดแล้วนะครับแต่น้องของผมนะครับยอมแพ้นะ ก็ ผมก็เผ็ดมากอยู่นะ ก็ผมเป็นผู้ชนะนะครับก็สามารถสั่งผู้แพ้ได้นะครับสั่งบทลงโทษนะว่าให้ทำอะไรนะ ผมก็จะให้น้องผมนะครับยกดัมเบลนะยกสองข้างนะครับถ้ายกข้างเดียวก็จะหนักเกินไปนะก็ยกดัมเบลนะครับจับสองข้างแบบนี้นะ ก็30ครั้งนะครับนี่คือบทลงโทษนะครับโอเค ก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับในการลงโทษคนแพ้นะครับ นะครับก็ตอนนี้ผมก็จะลงโทษคนแพ้แล้วนะ ก็ดัมเบลนะครับก็คืออันนี้นะผมทำเองนะครับ ดัมเบลนะครับก็คืออันนี้นะครับ ก็หนักอยู่นะครับ ไม่ได้มีแค่ปูนนะผมใส่หินข้างในด้วยนะก็หินก็เต็มเลยนะครับก็ค่อนข้างหนักอยู่นะ โอเคก็ผมจะให้น้องผมนะครับยกดัมเบลนะครับ30ครั้งนะ2มือนะ ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะ โอเคก็ไปดูกันเลยนะครับในการลงโทษคนแพ้นะครับ นะครับก็ดูกันเลยนะครับ one two three เริ่มเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะครับ ก็ลงโทษคนแพ้เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เขากันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ได้แข่งกินมาม่าแล้วแพ้นะครับ รู้สึกยังไงบ้าง กินมาม่าแล้วเผ็ดไหม
เผ็ดมากค่ะ
แล้วตอนยกดัมเบลหนักไหม
หนักค่ะ
โอเค ถ้าใครอยากให้ผมนะครับทำคลิปกับน้องผมอีกนะครับทำอะไรนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะ อยากให้ทำอะไรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 1,000 Subscriber ด้วยนะครับ